พระเมตตาต่อให้ ให้ฟ้าให้ฟ้า ง่ายๆเอาตั้งให้ก่อนบอกอีอีเราก็เดินเข้าไปหาเนาะอีเดียว อีเดียวนะแล้วเดินเข้าไปหา แม่งเขาคอมเมนต์แม่งเป็นล้านๆเลย
อันนี้เอาเอานี่สิบหกปีก่อน
สิบหกปีนี่แหละ คือสมัยเริ่มรัฐ อยู่เมืองแปรไง
แต่เอามามันได้
ออกมามาได้เป็นของรัฐบาล ของประเทศชาติแล้วไงเขียนเรื่องประเทศเละขนาดนั้น
โอ้โห ชัดเจนเลย
เนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ยปุ๊ดเนี่ย นี่ปอกเราเลย เนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ยนะเนี่ยซ่อมยากนะเนี่ย เนี่ยหมูเนี่ยเต็มหมดเลยอ่ะชิงพอเลย เนี่ยขี้หมูเนี่ยนะซ่อมยากขนาดนะ
ครับ
ซ่อมยากอย่างสักอย่างอ่ะเนี่ยพระพักเป็นงามขนาดนะ ฮะพระพักอ่ะ
ครับ
โชคดีขนาดไหน โอ้โหนี่เละเลยโอ้โหโอ้โหนี่ซ่อมยากเนี่ย เนี่ยดูขี้หมูเนี่ยเนี่ย
เป็นเป็นเป็นเลยครับขี้ก่อนขี้นกอ่ะ
เนี่ย
ขี้นกนะ
ขี้นก ขี้นกขี้จักรอ่ะ
ครับ
ไว้ในสลัมอ่ะ
นี่มันห้องอย่างครับอาจารย์
ห้องเฮีย
เก็บองค์กรนี่ก็
ผมว่าบนสนาม ที่บนประตู
กรอบหานี่พังหมดเลยนะกรอบเนี่ยเป็นแปลงเนี่ย น่าเสียดายอยู่นะ มันได้ตั้งในเตียนคนแล้วโอ้โหสง่างามของจังหวัดเปิ่นเดี๋ยวมาห้า ผู้ว่าต้องห้อน กว้างกว่านี้แปดเซนอ่ะหาไปเทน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 
พระเมตตาต่อไพร่ฟ้า
ทรงพระเมตตาต่อไพร่ฟ้าผู้ทุกข์ยาก นี่ฮะเขียนเมื่อ ทรงพระชนมายุสามเจ็ดสิบสอง โดยเขียนให้เห็นถึงว่าพระเจ้าตกอยู่ในน้ำจมอยู่ในน้ำแล้วแถมป่าเปิดกินอะไรอย่างเงี้ยคือมันความทุกข์ยากอ่ะเหมือนพระมหาชนกอ่ะอย่างนี้เข้าใจยังนะดังนั้นเนี่ยหูปเนี่ยวาดหลังเป็นกายทิพย์ เหมือนช่วยคนตกทุกข์ได้ยากความตกทุกข์ได้แล้วชอบที่สุดเลยแล้วเขียนด้วยความตั้งอกตั้งใจและขนาดใหญ่โดยบอกยังขนาด
ครับร้อยเจ็ดสิบแปดคูณร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดคูณร้อยสี่สิบแปดในการเกษตรก็ดีในทุกอย่างแตนดอกบัวดอกดอกมุนนาทิพย์เนี่ยแตนเหมือน อ่าการเกษตร อ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าเขื่อนอย่างเงี้ยเนาะลอยลงมา แต่ละอย่างที่เป็นเนี่ยสร้าง เกษตรเกี่ยวกับอุตุอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ใช้พัฒนามูลนิธิอย่างเงี้ยเนี่ย อะไรเงี้ยอย่างมาได้ก็หูมูนี่จงเอาหูมูนี่ ฮือแก ครับ ท่านพี่น้องประชาชนและสังคมนะครับผมมาฟ้องครับ ผมมาฟ้องไม่ได้มาด่าวันนี้มาฟ้องจริงๆเลยเสียใจมากๆกับรูปวาดของผมอันนี้คือรูปวาดที่ถ่ายมาจากรูปจริงนะครับรูปจริงใหญ่กว่านี้อีกแปดเซนนะใหญ่มาก รูปนี้เนี่ยสมัยเสนัน รัฐบาลสมัยนั้นผมจำไม่ได้สมัยเสนันเป็น รัฐมนตรีมหาดไทย ก็ขอร้องให้พวกศิลปินพวกผมเนี่ยทั้งประเทศ เขียนรูปผมจำไม่ได้ว่าเจ็ดสิบสามรูปหรือเจ็ดสิบสี่รูปเพื่อไปติดในศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศ ศิลปินทุกคนทุ่มเทเขียนรูปให้ ให้ฟรีนะครับ มหาดไทยจ่ายแค่ สีผ้าใบ นะครับแต่พวกเราเขียนฟรีแล้วเอารูปไปติดทั่วประเทศ ผมนั้นถูก ส่งไปติดที่เมืองแพร่เพราะเป็นคนเหนือแต่ถวัลย์ดัชนีอยู่เชียงรายเลยได้อยู่เชียงราย ศิลปินทุกคนในจังหวัดของเขาได้ติดในจังหวัดของเขาทั้งหมด แต่ตอนนี้ ผมเสียใจมากเลยเพราะผมอยากจะไปถ่ายรูปนี้วันแรกที่เอารูปไปติดผมจำไม่ได้ผู้ว่าอะไรใคร แต่ติดอย่างสง่างามสวยงามมากเลยรูปนี้เดินเข้าไปแล้วโอ้โหสง่างามแต่ณบัดนี้ผมไปถ่ายรูปรูปนี้มาแม่เจ้ามันเอารูปผมไปติดดูมันเอารูปผมไปติด เป็นสิ่งที่โอ้โหรูปผมมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่ ดูเอาไปติดในห้องที่กระจอกงอกง่อย ไม่สมแก่พระเกียรติยศ รูปผมเนี่ย คือรูปที่สุดยอดแล้วพี่น้องดูผมฟ้องว่ามันรักษารูปของผมผู้ว่ากี่ผู้ว่าที่ทำให้รูปผมเนี่ยเจ๊ง ดูขี้ดูขี้ดูขี้นกดูขี้นกดูขี้จิ้งจกขี้ตุ๊กแกขาดนะเป็นแผลถลอกถลอก ดูดิ ขี้นกขี้หนูขี้แมงสาบทุกอย่างน้ำเห็นไหมเสียหายหมด รูปจริงผมเสียหายหมดเลย แม่เจ้า นี่เหรอ ภาครัฐเหรอศิลปินเอาของไปให้แก่รัฐบาลเอาไปให้ภาครัฐแล้วภาครัฐดูแลไหมไม่เคยดูแลเลยสิ่งที่มีคุณค่าเจ็ดสิบสี่จังหวัดศิลปินของประเทศผมเพื่อนฝูงรุ่นพี่ครูบาอาจารย์ผมอยู่ทุกจังหวัดของประเทศนี้ ขนาดผมมีชื่อเสียงขนาดนี้ มันยังไม่ดูแลรักษารูปเขียนที่มีค่าชิ้นนี้เลย พี่น้องว่าจะไม่ด่าแล้ว อารมณ์มันพาไปดูมันเอารูปผมไปติด เอารูปผมไปติดไปดูรูปที่คุณบุญชัย พิพิธภัณฑ์โมก้ามันซื้อรูปใช้เงินหกเจ็ดพันล้านไปดูพิพิธภัณฑ์ของเขายิ่งใหญ่ระดับโลก นี่ภาครัฐ นี่ราชการราชการ แม่ง ผมไม่รู้จะพูดอะไร โคตรเซ็งเลย ผมเป็นห่วงรูปทั้งหมดที่อยู่ในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดผมไม่รู้ ของครูบาอาจารย์ผมของเพื่อนฝูงผมของน้องนุ่งผม คงได้รับสิ่งอย่างนี้หรือเปล่า เป็นเหมือนกันไหม สิบหกปีผ่านไปแล้วครับสิบหก สิบเจ็ดปีแล้ว และและและรูปและ รูปมูลค่าเท่าไหร่ ฮะ นี่เหรอ ภาครัฐ เมื่อไรภาครัฐของเราจะเจริญขึ้น มีวิสัยทัศน์มากขึ้น ฮะส่วนราชการทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่รู้ค่าของศิลปะ แม่งโคตรเบื่อเลย